ครับ สวัสดีครับ มิตรรักนักเพลงที่รักและนับถือทุกท่าน ได้ฤกษ์แดดร่ม ลมตกวันนี้ ผมนำเพลงเก่าๆมาเสนอท่าน โดยสามนักร้อง แต่สามเพลงเนี่ยสองนักร้องนะครับ <laughs> เพลงแรก เป็นเพลง มนต์รักเชียงใหม่ ในเวอร์ชั่นของอุมาพรบัวพึ่ง สุนทรียา จิตราทัศน์ จากนครศรีธรรมราช ร้องส่งมาให้นะครับ ส่วนผม ร้องอยู่ที่กรุงเทพ ในเพลงเดียวกันคือมนต์รักเชียงใหม่ ในเวอร์ชั่นของธานินทร์ อินทรเทพ เพลงนี้เราเคยขึ้นคอนเสิร์ตหลายครั้ง ในนามของชมรมนักร้องนักดนตรีไทยสากลสมัครเล่น ในรายงานการกุศล ผมร้องกับชลพัฒน์ นักปริญญาโทจากเกษตรศาสตร์ศิษย์ชนสมรุ่นที่หนึ่ง แต่ตอนนี้เขาชอบ ไปเต้นรำก็ไม่ได้ร้อง และก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เจอกันก็คงไม่นาน ถ้าได้ข่าวแดดร่มลมตก คงส่งเพลงมาร่วมกันนะครับ สำหรับ เพลง ที่สาม เป็นเพลงที่ส่วนใหญ่เขาขอมานะครับเพราะเห็นว่าอาจารย์เจริญจากชมรมผู้สูงอายุวัย 62 ร้องเพลงได้ พอฟังได้นะครับผมก็เลยจัดให้ท่านเป็นประจำทุกวัน วันนี้ท่านมาในเพลง ทะเลไม่เคยหลับ ของ The Impossible นะครับ ก็ขอเชิญ ท่านรับฟัง รับชม ยามแดดร่มลมตก ตามอัธยาศัยนะครับ สำหรับรายการแดดร่มลมตกผมก็ดีใจนะครับ อาจารย์โฉมฉายอรุณฉานท่านดูไลน์ของผมอยู่ ส่งไลน์มาให้กำลังใจ บอกว่าอาจารย์อนันต์หน้าตาแจ่มใสอยู่กับเพลง และก็ยังมีพลังที่จะร้อง ท่านก็ให้กำลังใจมา เสียดายที่เราไม่ได้เจอกันนาน ไม่นั้นเราก็จะยืนคู่สอนร้องเพลงกันมาตลอดหลายปีแล้วนะครับ และโอกาสเช่นนั้นคงจะไม่มีอีกแล้ว โดยเฉพาะไอ้โรคร้ายไอ้โควิด-19 เนี่ยนะครับทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวนี้ผมต้องมาทำเพลงเล่นคนเดียวร้องคนเดียว บันทึกเสียงคนเดียวผิดบ้างถูกบ้าง แต่ก็เป็นความสุขที่ได้รับในบั้นปลายของชีวิต ก็ทำตรงนี้เพื่อให้ทุกๆท่านที่รักเพลงได้มีความสุขไปด้วย ก็ขอขอบคุณในมิตรจิตมิตรใจของทุกๆท่านนะครับ วันนี้ขอเชิญฟังสามเพลง สามเพลงในสองเพลงในสามนักร้อง <laughs> ขอได้รับความสุขจากการฟังทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ